ถึงแด่ท่านผู้นี้โลด
จ้ะ
จังว่ามันมันถึงของมันเองดอก
ก็เลยอันฉันก็เลยบ่เข้าใจเพราะว่าอันไปทำบุญก็บ่ได้ ก็คันสิว่าบ่ขอก็แม่นอยู่ขออันสุขภาพข้าพเจ้าแข็งแรงเด้อขอ
เศร้าจะขอ
เออ
แนวมื้อนี้เลิก
ให้ให้ว่าว่าแนวใดก็
บ่ต้องไปขอหยังใดๆทั้งสิ้นบุญน่ะเกิด จากผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับคำว่าบุญแปลว่าความสงบความเย็น
จ้ะ
ความเย็นความดับเย็นบ่ได้เร่าร้อนกังวลเพราะว่าเฮาไปหวัง เฮาไปหวังได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ก็เลยว่าอย่าทำบุญเพิ่มทุกข์อย่าทำทานเพิ่มทุกข์
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แต่ถ้าอุทิศบุญอุทิศโลดบ่ว่าสิเป็นคนเป็นบ่ว่าสิเป็นคนตาย คนตายที่เฮาจำหน้าได้เฮา เฮาก็นึกเห็นหน้าเขาอยู่ดอก
จ้ะ
มันจะเจาะจงไปเองของมันแม้นคนเป็นก็คือกันกับแบบเดียวกัน
กะกะ จ้ะแม่นอยู่จ้ะ อุทิศให้กะเลยบ่เข้าใจว่าเอ๊ะคำว่าอุทิศนี่คนคนเป็นนี่ใช่ว่าอุทิศบ่
ใช่
คนตายนี่ใช่ว่าอุทิศบ่นี่ที่บ่เข้าใจตรงนี้
อุทิศก็แปลว่าให้ข้าพเจ้าให้ส่วนบุญกับท่านผู้นี้
อืม โอ้จ้ะ
มีภาษาภาษาไทยเฮา
เพราะว่าอัน อันข้าน้อยแม่ยังอยู่นะ แม่ อายุหลายแล้วล่ะค่ะ อันเราอันบ่ค่อยปกติปานใดอันสมองมันก็ผู้เฒ่าเนาะมันก็ไป
เป็นธรรมดาสิ่งเหล่านั้น
จ้ะ แต่แต่ลูกแล้วก็ยังโชคดีลูกหลายคนก็พากันซอยเบิ่งเลี้ยงกันเปลี่ยนกันไป ผู้นั่นไปผู้นี้ไปโอ้จะได้เข้าใจจ้ะ
พระโอษฐ์ เห็นมันน่ารัก
โอ้ อันนี้
เป็นพระอบ
ถามเพิ่นนั่นดอก
เออเอาใส่เลยเอาใส่ในหันเลย
อืม
เปิดเริ่มแรกเลย
อืม
เอาใส่เป็นน้ำเด้อเด้อ
ใส่ใส่ไปเลยต้องกันเลย
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้อันนี้เป็นแบงค์
มีโอกาสก็จะได้มาหาหลวงพ่ออีกเด้อจ้ะ
อืมอืมมีโอกาสจังสิ
บ่ให้หลงแล้วบัดเนี่ย บ่หลงแล้วบัดเนี่ย
มาเนี้ย มา
ออกไปตรงนี้รถบาทนี่ ออกไปบ้านเล่านี่ก็เลี้ยวเข้าในเมืองรถ
โอ้ยหลงจนถอดใจเนาะ
มาเน่ามามาเน่าค่ะพระอาจารย์เดี๋ยวนี้มาเน่าสิบกว่ามือละค่ะนี่สิบกว่ามือละค่ะเนี่ยก็เลยเออ
มายาว
จะสิสองอาทิตย์เลยเด้เนาะ
ไหนไหนอันนี้ก็เอาทั้งเหรียญทั้งทั้งนี่ใส่พระอาจารย์เห็นมีทั้งเงินทั้งเทให้หมดเลยนี่นี่นี่
ใส่รถ
อ่า
หมดเลยเนี่ย
ใส่รถ
อืม
เป็นจะเป็นกับพวกเงินกับพวกทองไงพระอบเงินพระอบทอง
อืม เอาสิถามมันก็ได้ถามเพิ่นไปเลย
อืม
ถามแล้วฉันถามเท่านี้แหละคงใจเท่านี้
ก็ถ้านึกเห็นหน้า
จ้ะ
ค่ะ
มันก็ไปของมันเองดอก นี่แหละว่าอุทิศบุญคนเป็นคนตายก็สร้าง
อัน จะไปทำบุญจะจะเอาที่ให้เห็นหน้าทุกคนแหละจ้ะ
อืมนั่นแหละถึกแล้ว
แต่ว่า จ้ะ ไม่ถึงทุกคนแต่ว่าแยกบ่ออกว่าคนคนเป็นกับคนตายนี่มันใช่คนเดียวกันบ่น้อว่าซั่น
เดียวกัน
อ่าอยากจะกราบ เรียนถามพระอาจารย์ย่ำย่ำปฏิบัติ
เออ
เอ่อคือจัง ประมาณสัก สามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
เออ
มันยินพระอาจารย์บอกว่ามันจะเกิดอาการเย็นอาการขนลุกสินะ
เออเออ
ก็เลยเออแป๊บขึ้นมาเออมือนั่นนั่ง เอ่อ ปกติสิสวดมนต์สวดสวดมนต์ไร้บทเนี่ยนะคะเมื่อนั้นก็เลยอ่ะเหมือนขี้ข้านอันนี้ไว้ว่าซั่นเอาแค่พุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็เอ่อ เอ เอ สัมพุทเท
เออ
แล้วก็ไปแล้วก็ไปพุทธ ไปพุทธบารมีแล้วก็ไปเอสวดเออันนั้นโลดค่ะกรณียะหมด
เออ
โลดค่ะ ระวังสวดกรณีอยู่นะคะนั่งตั้งจิตดีๆสวดสวดไปโลด เป็นเป็นภาพ หน้าคนรูปผมมาบอกไงคือโตโตขึ้นยักษ์เนี่ยหนาหนาโดโดหน่อยนึง
เออเออ
ค่ะแวบเข้ามาแต่ความรู้สึกว่าขนลุกสู้แล้วเย็นวูบมันมันเย็นบ่ปกติมันเย็นแบบแท่งฟืดไปในใจอย่างเงี้ยมันเย็นวูบเข้ามาจังซั่นวูบเราวูบเข้ามาจังซั่นวันนี้เป็นอยู่สองเทื่อเป็นอยู่สองเทื่อวูบก็เลยอยากถามอาจารย์เนี่ยมันคืออันใดกำลังสวดกรณีอยู่อะพระกรณีอยู่
บทกรณีนั้นมันเป็นบทแผ่เมตตามันเป็นบทที่ให้ส่วนบุญกับภูมิเจ้าที่รุกขเทวดา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่างๆเวลาเขาได้บุญนั่น
ค่ะ
เขาสิสนองกับเฮาเฮาสิรู้สึกว่าสงบเย็นบ่ได้ย้านเด้แต่ว่าลึกล้ำลึกล้ำ
บ่ แม่นค่ะคือคือ หน้าจะเป็นหัวเป็นคน หน้าใหญ่ๆเฮ็ดหน้าจะดุหน่อยนึงค่ะ
เออ
เฮ็ดหน้าจะดุหน่อยแต่หักหักไว้ยานแต่ถามว่าสะดุ้งบ่สะดุ้งค่ะสะดุ้งแต่สะดุ้งแต่ให้มีสติอยู่ค่ะมีสติถ้ามีสติปุ๊บก็แผ่เมตก็แผ่เมตตาไปเลยค่ะก็แผ่เมตตาไปเลยก็สวดต่อไปเรื่อยนั่นแหละแล้วจะแล้วก็สักพักนึงก็แบบเข้ามาอีกแบบเข้ามาอีกแต่วันนี้มันสิเย็นเย็นวูบเย็นแบบแท่งเข้าไปลึกๆจังซั่นนะคะมันคืออันใดอยากฮู้อยากฮู้ว่าอาจารย์
เป็นธรรมดา เออเออเออ เออนั่นแหละสงบเย็นนี่แต่มัน มันสงบอยู่ เขาได้รับส่วนบุญแล้วเขาสนองกับเฮาพอ
บอกค่ะอันนี้
สนองกลับบอกว่าขอบคุณหลายๆเด้อแล้วเฮาสิปลื้มปลื้ม
บอกค่ะ
แล้วเฮาสิรู้สึกเย็นสงบเข้าไปในนี่ลึกๆแปลก
อ่าเย็นลึกๆแม่นค่ะเย็นลึกๆวูบไปลึกๆนั่นน่ะนั่นน่ะ
เออเอิ้นว่าสนองกลับ คือคือตัวมีมีลูก
ค่ะ
เจ้าเอาของมาให้เฮาเฮาสิให้พรเขาแม่นบ่
ค่ะ
เออเฮาไปพรเขาหรือลูกของเขาเนาะ
ค่ะ
เออเขาก็ซื้อแบบนั้นแหละ
อ
เขาก็ซื้อได้ทั้งใจ
ื มอื
เฮาเลยรู้สึกว่าเย็นปลื้มในใจ
ม ขันหน่อยคิดว่าเออไม่มันเจ้าเวรในกรรมเข้ามาอันนี้เฮาบ่แบบคิดว่าเข้ามาเข้ามานี่เฮาบ่คิดไปถึงไม่คิดไปพอออกจากมาออกจากสมามาซั่นว่า มันอันใดเขาคือมาเฮ็ดหน้าดุๆใส่ฉันนั่นคิดนะคือเจ้ากรรมนายเวรบ่ว่าซั่นว่าฉันเฮ็ดหยังบ่อันนี้อยู่บ่
เออบ่
เฮ็ดหยังบ่เฮ็ดหยังบ่อันถือบ่ต้องอยู่บ่เจ้ากรรมนายเวรจังมาขมึงตาใส่บ่มาขมึงตาเป็นหน้าดุๆค่ะเฮ็ดหน้าดุๆเฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้าแบบตึงๆอะนะคะเฮ็ดหน้าแบบบ่แม่นหน้ายิ้มๆนะคะ
บางที่ที่เขา เขาได้รูปร่างหน้าตาจังซั่นเขาบ่ได้เฮ็ด
อ๋อ
คำว่าอสุรกายอสุรกายนี่แปลว่าผู้มีกายอันน่าเกลียด
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
เฮาก็เลยไปพลิกยังเขาก็เข้าใจว่าเจ้ากรรมนายเวรเฮ็ดหน้าดุหน้าโหดเหี้ยมโหดหูเด้ตั้งแต่เขามาเอาบุญเมื่อเขาได้บุญแล้วเออ
ก็มาเอาบุญมาเจ้าค่ะอ่า
บุญอันเกิดจากความสงบบุญอันเกิดจากการสวดมนต์
จะได้เข้าใจ อ่ากำลังแผ่นี่แหละกรณีนี่แหละค่ะ
นี่มันมันเป็นบทของคือต้องกับบทมันพอดีกับกรณีนะ
ใช่
กรณีเป็นการผูกมิตรกับภูตผีปีศาจต่างๆเด้ภูมิเทวดาลุกะเทวดาเด้
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เขาได้
อืม
เขาได้ก็มาเขาเขาปรากฏให้เฮาเห็นได้สมัยก็คือว่าเขาก็บุญพอแห้งนั่นล่ะ
อืม เนาะสาธุเจ้าค่ะ
แล้วตัวเองก็เลยรู้สึกว่าเย็นจะเยือกเข้ามา
แม่นค่ะมันมันมันเย็นแบบเป็น
ลึกมันลึก
เย็นคือจังแบบแทงค่ะไปในใจค่ะเย็นยืดแต่จะจะบ่โดนเลยค่ะพระอาจารย์แป๊บเดียวค่ะความเย็นตัวนี้แป๊บเดียวค่ะ
อืมมันลึก เออ เออนั่นแหละ
อ่านั่น
บ่แม่นเจ้ากรรมนายเวรบ่แม่นหยัง
ก็เลย บอกค่ะอ๋อจะได้เข้าใจถูก
บ่ทันสิพาสวดตัวมือบ่อยู่บทกรณีน่ะเป็นการผูกมิตรไฟกับภูมิเทวดาลุกขเทวดาอากาศเทวดาผูกเพิ่นเบิด
อื มอืม กันได้ก็สวดคู่มือค่ะกรณีย่ำที่นอนสวดคู่มือคือกัน
หลวงพ่ออันละอัน บทอันสวดก่อนนอนบทอหย่างดีจ้ะ
บทกรณี
บทกรณีบอก
อืมผูกมิตร
จะได้จะได้
ขนาดพระเพิ่นไปธุดงค์นี่ขาดบทนี้บ่ได้
โอ้
อ่า
พระธุดงค์ใส่บทนี้
บทกรณี จ้ะ
บทวิรูปักเขกับบทกรณี
โอ้ไม่รู้จักเพลงเลย
แม่นค่ะบุรีไปเคกับสวดคู่มือ
แล้วสวด
เออ
ค่ะกับสวดคู่มือ
ทุกมื้ออยู่ไอ้ฉันก็
นั่นแหละ
คู่มือ
สวดบทนี้
เป็นเป็นมิตรสหายเพราะเป็นมิตรกับพวกหมู่ตระกูลพญางูสัตว์มีพิษตะเข็บตะขาบแม่นเบิด
อ๋อ
เออเฮาเป็นมิตรกับหัวหน้ามันแล้วลูกน้องมันก็ฟังความกันเอง
อื ม
แล้วก็เฮาเข้าป่านี่พระธุดงค์เวลาเพิ่นเข้าป่าสองบทนี้เพิ่นบ่ขาดเด้อ
ค่ะ
อ๋อ
ทุกมื้อเลยมื้อละสามรอบ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เออ
จ้ะ
ผูกมิตรกัน
พอดีพอดีอยู่บ้านเป็นสวนเลยพระอาจารย์เพราะนั้นต้องต้องย่ำยางลงสวนก็เออแต่มันสิเถือกงูกัดตายตอนนี้กับบ่ฮู้แล้วมันแผ่เมตตาขึ้นตา
อืม
หลวงพ่อ
แล้วแต่ที่เป็นสิเป็นตายยังไงกับบ่ฮู้ซั่นว่า
อันนั้น อันนั้น
ค่ะ
เราอันอยากกันขายสวนแต่มันอัน มันเฒ่าแล้วมันเฮ็ดบ่ไหวแล้ว <laughs> มันทุกข์นะมันนี่ มันทุกข์นะมันนี่มันไม่อยากให้ขายสวนไม่อยากให้ขายสวนเพิ่นได้
อืม
อืม
เพราะว่าร่างกายมันก็ถอยลงทุกมื้อเนาะ มันก็
อืม
ไม่อยากเป็นภาระของเพิ่นนะ
ก็ประกาศขายสั้นตัวอยู่ยาก
แม่นค่ะประกาศแล้วค่ะเดี๋ยวบ่โดนดอกใจเย็นๆ
การแล้ว
เออ
ใจเย็นๆ
นี่แหละ
หลักการสิถามพระอาจารย์อีกอย่างนึงค่ะวันนี้
อุทิศบุญให้ภูมิเจ้าที่ลุกขเทวดาในภูมิเจ้าที่
เออ
อ่า
เออ
แผ่เขาแผ่แผ่ให้พุ่ม
แม่น
อ่า
พุ่มเจ้าที่
ขอบุญที่ข้าพเจ้าก็ทำมาแล้วนี่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันณขณะนี้ขออุทิศให้แด่
ค่ะ ค่ะ
ภูมิเทวดาลุกขเทวดาที่อาศัยในสถานที่แห่งนี้
อย่าไปเอาแค่ให้แค่เมตธรณีให้เจ้าที่อย่างเดียวให้ถูกคาเทวดานำพร้อม
บอกว่าต้องแม่ตอนนี้เป็นตัวอย่างใดเลยมันก็ภูมิเทวดาลุกขเทวดาแล้ว
บอกค่ะ พุ่มจะ บอกค่ะอ๋อ
อืม แล้วในเขาสิฮู้วิตกในใจเฮาเอง บ่ต้องออกปากขอค่ะ
อื
เขาเขาสิฮู้ความคิดเฮาเองว่าเฮานี่อยากเฮ็ดหยัง
ม อ๋อเขาบ่ต้องไปเอ่ยปากขอ
บ่ต้องออก
บ่ต้องเอ่ยปาก
ว่าว่าเพราะว่ามีมีหลายมีพระอาจารย์องค์มีคนบอกว่าอย่าไปเอ่ยปากว่าว่าขายเด้ขายเพิ่นบอกให้ขายเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นไม่มองสิอยู่อย่าไปเอ่ยปากว่าขาย
คำที่เดียว
เพิ่นบอกเพิ่นบอกเพิ่นบอก
เขาสิฮู้ในใจเฮาดอกบ่ต้องไปเอ่ย
เพิ่นเขาบางอยู่เพิ่นว่าอ๋อเขาบ่ต้องเอ่ยไปเอ่ยปากคำว่าขาย
อ่า
อุทิศบุญให้ภูมิเจ้าที่
แล้วก็บ่ต้องขอ
อุทิศให้
ภูมิเทวดาลุกขเทวดาที่อาศัยในสถานที่แห่งนี้เนี่ยเขาท่านได้บุญแล้วจงมีความสุขเถิดเขาฮู้ในใจเฮาดอก
อุทิศ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละเขาเขาหูประสงค์เขาเองก็จะไปดึงมาดอกเพราะมันให้ราคาดี
อยากปลดปล่อยค่ะพระอาจารย์บอกเสือมันเบื่อมันมันเบื่อแล้วเดี๋ยวนี้สิ่งที่มันยังเป็นโซ่ผูกอยู่เดี๋ยวนี้มันคือสมบัตินี่แหละทรัพย์สินที่เขามีนี่แหละคือทรัพย์สินที่มีนี่แหละเดี๋ยวนี้มันเป็นโซ่ผูกขาอยู่คุมือนี่เพราะอย่างที่ลูกก็ไปจากแล้วผู้นึงสามีก็ไปจากแล้วแม่บอกเหลือลูกอยู่ผู้เดียวบัดนี้ลูกผู้เดียวลูกชายนะคะบัดนี้เขาก็บ่มีครอบครัวนะคะบัดนี้เขาก็บอกเรื่องเสียนี่นี่นี่ก็ทุกข์คือกันนี่อาจารย์บัดนี้
เออเออ เออ เออ
เหลือผู้เดียวเนี่ยก็คือว่าก็คือว่า
เว้าแล้ว
เขามาน็อกเขามาน็อกปีสุดท้ายเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเขาเขาเขามุ่งเกินไปมุ่งจนกระทั่งน็อกน็อกมันอยู่คู่มือต้องกินยาสีธัญญาอยู่ตลอด
เออ สมองเนาะ
นั่นน่ะก็เลยเอ้ยฉันสิเอาไว้เฮ็ดหยังในเมื่อผู้สิมาต่อยอดกับว่ามีแล้วหันว่าสู่ฉันเปลี่ยนจาก เอสินทรัพย์มันเป็นอริยทรัพย์ ส่วนหนึ่งติดเนี่ยติดตัวเขาไปเนี่ยสิบดีบ่ส่วนไว้ให้เขาก็ไว้ให้เขาไปอันกินมาก็เลยอยากปล่อยค่ะพระอาจารย์เรื่องของเรื่องนะบ่มันมาอันนี้ดอกบ่มันอันนี้ก็เลยบ่อยากยึดอยากติดแหละอีกแล้วนะคะ
นั่นแหละเฮ็ดตามเฮ็ดตามนั้นเด้อ
ค่ะเฮ็ดคือบอกเนี่ยค่ะว่าว่าว่าให้แผ่เมตตาอย่างเดียวอย่าไปขอ
เฮ็ดคือบอกแล้ว ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธธรรมสงฆ์ บุญที่ข้าพเจ้ากระทำมาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันณขณะนี้
ค่ะ
ขออุทิศให้แด่ภูมิเทวดาลูกขเทวดาที่อาศัยในสถานที่แห่งนี้เมื่อท่านได้รับส่วนบุญแล้วจงมีความสุขเถิด
ค่ะเทวดา
เออถ้ามันเป็นไปได้นะเฮากลับไปทำบุญต่อแล้วเฮาเฮาเฮากลับอุทิศอีก
อืม
นี่แหละมันมันคิดไว้ในใจอยู่แล้ว
ยัง ยังกับผู้ขาทำใส่บาตรแทบคู่มืออยู่บ้านนะคะใส่บาตรแทบคู่มือก็ก็แผ่เมตตาให้เป็นเป็นแบบอุทิศให้ก็คือ
ก็อุทิศเรื่อง อุทิศให้เลย ภูมิเทวดาลุกขเทวดาที่อาศัยในสถานที่แห่งนี้แห่งนี้นี่มันอยู่ในจำเฮาอยู่แล้ว
จะ อ๋อให้เทวดา อืม
มันอยู่ในความจำเฮาแล้วมันเป็นของเฮาดิ เฮาย่างอยู่ทุกมุมอยู่อันนี้
อืมแม่
ขอบหัวขอบสวนเฮาเนี่ย
แม่
นั่นแหละมันก็ไปถึงเองเพราะว่ามันไปตามสัญญาตาจำเฮานี่เอง
สัญญาสัญญาครับตอนนี้
แต่ว่าแสบตา
เออ
อย่าไปบอกว่าขอให้ใครได้อย่าไปบอกเลยเนาะ
บ่จะไปว่า
ว่าเนี่ยแล้วค่ะที่ผ่านมาว่าแล้วก็
เขาเขาเขาสิบ่ได้บุญเขาเขาคือ
ว่าแล้วค่ะที่ผ่านมาบอก
เออบ่เป็นหยังดอกว่าก็ว่าแต่ว่า
จะได้จะได้เริ่มใหม่ค่ะจะได้
เลี้ยวไปว่า
แล้วไป
เริ่มใหม่เจ้าค่ะจะได้เริ่มใหม่เจ้าค่ะ
เขาหูจักวิตกในใจเฮาเองดอก
ค่ะ ค่ะ
เอออยากขายถ้าขายแล้วมันได้ขายแล้วจังซี่
ค่ะ
มันสิทำบุญมาให้กูอีกเนี่ยพอดีกูไปก่อน
คืออันนี้เป็นความตั้งใจอยู่แล้วเจ้าค่ะ
แม่นคือแม่นมันตั้งใจไว้
ตั้งใจอยู่แล้วค่ะ
ไว้แล้ววัน ในในทำบุญตัวนี้อีกจุดดีบ่ดีเขาออกจากจุดนั้นขึ้นข้างบน
อื
จังซี่นะ
มอันนี้อันนี้เป็นเป็นความตั้งใจอยู่แล้วที่บอกพระอาจารย์ว่าที่บอกแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกสิ่งชีวิตที่มันผ่านมานี่ประสบการณ์ชีวิตเราเนี่ยคือว่าคือว่าคือว่า
อืม
ความจริงกับชีวิตนี่มันเห็น เห็นมาแล้วนะคะโลกก็โลกก็แล้วเพราะว่าก็แล้วเออมันมันโหทุกอย่างหมดแล้ว
มันได้มันได้ทำแท้ว่าแห้ง มันเหลือแต่อารมณ์นิดหน่อย
แม่นค่ะแม่นค่ะ
หาเพิ่นบ่ให้ขอทำบุญเพิ่นบ่ให้ขอ
อืม อืม บอว่าจะถามตัวนี้อาจารย์นำนี่แหละบอจะถามคำนี้ว่าทุกครั้งที่ขน้อยใส่บาตรขึ้นไปแม่แต่จังสิอันนี้อันนี้อันนี้สบายพระอาจารย์บ่ค่ะนี่แม่นแม่น
เออ บ่บ่ต้องไปบายเอามาพี่
แต่วันนั้นแล้ววันนี้แม่วันมันตอม อันคือยังขน้อยนะก็ยอมรับว่าทุกครั้งแม่แต่ใส่บาตรก็สิเพิ่นยกขึ้นเพียงหัวมันก็สิบอกว่ายกขึ้นเพียงเก้าแม่นบอกขาวขาวคือดอกบัวแม่นบอกขั้นขั้นขั้นเป็นปัจจัยก็สินึกว่า ก็สิใช้คำว่า ขอ น้อมบูชาแด่พระรัตนตรัยและขอถวายแด่พระสงฆ์ข้าพเจ้าขอจำนงตรงต่อพระนิพพานขอให้สมดังปณิธานโดยเถิดเจ้าค่ะอันนี้อันนี้เป็นการขอที่
อันอันนี้ขอตัวนี้บ่เป็นตัณหา
ที่คิดบอกค่ะ บอกค่ะ
เป็นการละตัณหา
อ๋อนี่แหละที่ขอที่ทุกครั้งค่ะ
เออเออเออนี่ก็
ตักบาตรกับขอตัวนี้ค่ะ
มุ่งตรงพระนิพพานอย่างเดียว
ก็เลยที่ถามอาจารย์ว่าอันนี้เป็นคำขอที่ที่
บ่ได้ขอเพื่อเกิดนี่
ที่ แม่นค่ะ
อันนี้ขอเพื่อดับ แต่ว่าขอนี่คือการกระทำของเจ้าของเองบ่แม่นขอให้ผู้อื่นเสกให้
ที่ทุกครั้ง อืม
ผู้อื่นดลบันดาลบ่ได้เดินอธิษฐานบารมี
ค่ะ อ๋ออันนี้เขา
เขาเอิ้นอธิษฐานบารมีนี่ตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมายด้วยตัวเองด้วยการกระทำของตัวเองคือ
เขาเรียก บารมีบอกค่ะตัวนี้ อ๋อ อ๋ออันนี้มาที่ถามอาจารย์เป็น
ขอบุญนี้จงถึงเป็นปัจจัยข้าพเจ้าถึงซึ่งพระนิพพานเถิดเนี่ย
อ๋ออันนี้
นี่คือเฮาเฮ็ดเอาเองได้บ่แม่นให้ผู้นั้นผู้นี้มาเสกมาดลบันดาลให้เฮาอันนี้ถูกแล้วอันตัวนี้
อ๋อ อืม ที่ของที่ทุกครั้งแม่จะแม่จะจบเขาเสียบาทก็สิก็สิจบแบบนี้ค่ะ
อืมอืม
ปัจจัยก็สิจบแบบนี้ค่ะจบแบบว่าก็สิบอกว่ายกขึ้นแต่ว่าสิแต่ว่าสิใช้คำว่าขอขอน้อมบูชาพระรัตนตรัยก่อนพระสงฆ์นี่อันนี้ถูกบอกค่ะตัวนี้ถูกคือผิดค่ะตัวนี้
อืม ถูกแล้วถูกแล้วล่ะถูกคำสงฆ์อยู่แล้ว แต่ขอนี้บุญนี้จงเป็นปัจจัยข้าพเจ้าถึงซึ่งพระนิพพานในปัจจุบันชาตินี้เถิดด้วย
อ่า ห้า อื
อันนี้บ่ผิดอันนี้
ม บ่ผิดแม่นเจ้าค่ะสาธุตัวนี้
บ่ผิดการขอแบบนี้บ่แม่นการขอเพื่อสิไปเกิดใหม่เว้ย
เพราะว่า เพราะว่าเห็นท่านบอกว่าอย่าขอนี่ก็เลยเออเฮาขออยู่นี่ว่าว่าซั่นดอก
มันมันมันขอคนละอย่าง
เฮาขออยู่นี่
เออขอนั้นมันไปขอไปเกิดใหม่ เออขอร่ำขอรวยขอไป
ขอร่ำขอรวยนะ
บ่ค่ะรวยนี่เบื่อแล้วค่ะอาจารย์บอกว่าพอแล้วค่ะ
เออ พอแล้ว
แต่
แค่นี้ก็ทุกข์แล้วค่ะเป็นทุกข์เป็นทุกข์เพราะมันมีนี่
ขน้อยกันไปทำบุญ
มันมีเห็นเห็นว่าทุกข์เพราะว่ามันมีเห็นบ่นั่น
แหละ มันมีให้เป็นทุกข์ มันมีเพราะทุกข์เนี่ยบอกมันมีเพราะทุกข์นี่เดี๋ยวนี้มีเพราะทุกข์
แต่ว่าขน้อยก็บ่เคยได้ขอโอ้ให้ถูกหวยลอตเตอรี่ให้ร่ำให้รวยบ่ว่า
บัดนี้บัดนี้ก็สิถามอาจารย์นี่เนาะค่ะตรวจด้วยค่ะเป็นอย่างปฐงทุงที่นุ่งอยู่นี่เนาะค่ะ
เออ เออ
ก็คือปฐงของแม่
เออ เออ
นะคะบัดนี้ ปฐงตรงนี้นั่น จริงนั่นคือแม่นี่เสียไปแล้วประมาณประมาณห้าปีประมาณห้าหกห้าหกปีบัดนี้ก่อนก่อนหน้าสาวเพิ่นเพิ่นสิเสียนี่ประมาณตั้งเดือนนึงแม่นี่ไปเข้าฝัน
เออเออ
ก็ฝันเพิ่นมาฝันว่าเพิ่นนุ่งผ้าถุงพื้นนี่ เออคือคือตัวเองบ่ฮู้เป็นพื้นนี่ดอกฮู้แต่เป็นลายแบบนี้เพิ่นเพิ่นนุ่งผ้าถุงเพิ่นละว่านั่งสีเพิ่นว่าผ้าถุงพื้นนี่แม่จะให้เจ้าเด้อเพิ่นว่า
เออเออ เออ
อัน เพิ่นโดดยิบเลยเพิ่นละว่าให้จะไปเอานั่งพรเด้อเพิ่นว่าบัดนี้เขาจะ หลังจากหันมาได้สักประมาณเดือนกว่าๆมานี่น้าสาวนี่ที่แม่นั่งที่แม่สิชื่อพ่อนี่ก็คือหลานนี่ล่ะแม่นว่าก็เอื้อยก็นับก็เอื้อยล่ะฮักกันตั้งแต่น้อยมาแล้วนะว่าลูกพี่ลูกพี่ผู้น้องนะคะ พอ พอพออ่านำมนต์เสียปานนี้ไปขึ้นมาขึ้นมามางานศพหน้าเพิ่นบัดนี้ก็ลืมมาละเจ้าของบัดนี้พอดีพี่พรเพิ่นเอาผ้าของแม่เพิ่นมาให้คนเลือกเลยแป๊บเพิ่นมาเออแม่เขาฝันฉันอยากเลยถามเพิ่นว่าพี่พรว่าฉันว่าอันตอนถ้าแม่เสียนั่นเอื้อยได้หยิบผ้าสิ้นถ้าแม่เพิ่นไล่ทางจังสีมาบ่เอื้อยสีออกสีม่วงๆหน่อยนึงว่าซั่นว่าบัดนี้ว่าเป็นผ้าไหมอันอันสีออกเอ เอเอน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยแบบบ่ฮู้ว่ามันเป็นม่วงๆหน่อยนึงเป็นลายทางแบบนี้แล้วก็เลยไปหยิบมาให้เบิ่งโอ้ยแม่นคักๆเอื้อยว่าซั่นว่าแม่นตัวนี้เลยผืนนี้เลยว่าซั่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นให้หนูว่าซั่นว่าเพิ่นเลยว่าตั้งแต่เอามาเอื้อยบ่เคยใช้จักเทื่อเพิ่นว่าเอื้อยใส่ตู้ไว้โอ้ยไม่น่าเลยแม่จึงไปบอกให้หนูมาเอา ให้หนูมาเอาว่าซั่นพอเอื้อยเอามาแล้วบ่ทำบุญนี่แม่สินเพิ่นนี่แม่เพิ่นมักใส่ตัวว่าซั่นใส่ไปวัดว่าซั่นว่าเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเป็นนิมิตอย่างอาจารย์เนี่ยถ้าแบบเนี่ย
เป็นก็เป็นนิมิตก็จริงนั่นแหละ
เออทั้งเดียวเอ๊ะบางที
ถือว่ามันก็เป็นจริงตามนั้นอีกอย่างหนึ่งก็เพิ่นก็รับห่วง ห่วงว่าเพิ่นจะมอบให้ก็ได้มอบให้แล้ว
อืม
เพิ่นก็เลยเป็นว่าเพิ่นไปดีซะ
เออ
แบบเออกูหายห่วงแล้วสิได้ให้มันจังซี่
ตั้งหาตั้งหาปีหกปียังว่าเออบางทีฝันก็เป็นจริงได้เนาะว่าซั่นว่าเออความฝันเป็นอันนี้อันนี้คือฝันเป็นจริงค่ะอันตัวนี้เนี่ย
เออ แต่ก็มันจริงแล้วมันก็จังว่าจริงเลย
อืม ของจริง
ก็มันจริงเลยสัตว์
ว่าเจ้าของบ่ฮู้นำพร้อมนะค่ะแล้วบ่ฮู้ว่าเอี้ยยิบสินพื้นนี่ไปยังบ่ฮู้หรอกค่ะเพิ่นเพิ่นเราบอกมาเอออันนี้ถือว่าฝันเป็นจริงแม่นกับพระอาจารย์
จริงละ
เออนี่ถวายพระอาจารย์เพิ่นเดียว
นะโลดบ่บ่หาตาเดเมื่อหลับกันแต่ว่าใจเฮานึกไว้แล้วนี่
อืม อืม ใจเย็นแล้วอืม
คือเขาของเขาคั่วเขาคั่วเขานึกแล้วเขาอุทิศแล้วพุ่นแล้วไปเลยเห็นบ่
อืม อ่าอ่า อ่า ทินะวัตมิทานังอาสาวะ มานะปัจจโยโหตุยกคนเป็นพระปัจจขอน้อมปัจ
เออเดี๋ยวสิรับเอาดอก
จเก็บพระรัตนตรัยและขอถวายแด่พระสงฆ์ขอเจ้าขอจำนวนตนต่อพระนิพพานขอเจ้า ต่อพระนิพพานขอเจ้า เดี๋ยวมันมีคนคนเก็บเอง มันบนหลักกับมือเพิ่นเสียงเออใจอยู่นี่นี่
เออจังซั่นแหละ บัดนี้เพิ่นสิแจกแจงในหมู่คณะสงฆ์เองดอก
ปิดปิดเอา ปิดเอาเงินในทองเออที่มันเองเพิ่น
สุขภาพแข็งแรงปีหน้าฟ้าใหม่มาหาหลวงพ่อมากราบหลวงพ่ออีกเนาะ
เออ
แล้วก็ในในกระจังพอแล้วนะคะดำพระอาจารย์ดำบันนี้ แม่อีกเลยมันเนี่ยเนาะค่ะ อันนี้เมื่อนั้น เอ่อสวดมนต์สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ หาหาทุ่มกว่าเกือบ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 เที่ยงคืนนะคะจังนอนนะคะมันนอนบัดนี้รู้สึกว่าความกำลังเจ้าของรู้สึกว่ากำลังก็จะเคิมเคิมไปหันละเครื่องเครื่องรับเครื่องตื่นนั่นน่ะบัดนี้ได้ยินเสียงแม่ก็พอสวดมนต์ สวดมนต์กล้องอยู่บัดนี้กล้องอยู่บัดนี้ หูจักอยู่ที่หน้าเจ้าของเก่าอยู่อยู่อยู่ที่เก่าแล้วสภาพคือเก่าตั้งแต่เดี๋ยวนี้เขาลืมเมื่อละบ่เบิกก็เหลือโน่นโน่นที่เป็นพ่นเป็นเพิ่นเขาก็ลืมมันละต้นพุ่มต้นเก่งเขาก็เหลือมันละ แต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยเป็นของเก่านั่นเมื่อ น่ะพ่นพ่นพ่นจอมปลวกมันก็นั่งอยู่พ่นจอมปลวกเออเป็นลานเฮ็ดเฮ็ดลานลานเขานะคะ
ร้านข้าวตะกี้
เออตะกี้นะคะนั่นล่ะ รถรถอันนี้กันมาแบบอันอันนี้แบบว่าตัวเองพอจะแบบแบบเป็นลักษณะเครื่องเครื่องรับเครื่องตื่นนะคะพอจะเสียนลงไปบัดนี้ก็เลยก็เลยย่างขึ้นไปหาหาในในฝันน่ะย่างขึ้นไปหารถเพิ่นรถอันมีแม่ยิ่งเล็กน้อยวัยรุ่นรุ่นคนนึงหน้าตาดีดีม้วนผมเก่าผมมีปิ่นปักผมนั่งอยู่น้ำน้ำเพลินแต่พอนั้นเพิ่นรถเพิ่นเพิ่นรถเพิ่นบ่เว้าเพิ่นรถมีแต่หันมายิ้มให้แต่ถ้าแม่น่ะบัดนี้เพิ่นรถเพิ่นรถพักกำลังไล่ก็จังขนมจีนน่ะค่ะดึงออกมาจากปากดอกเด็กน้อยไม่ยิ่งคนนั้นน่ะเป็นเส้นขาวๆออกมามันเลยเพิ่นรถเพิ่นรถเพิ่นรถพักกันกินกันในในฝันนะคะบัดนี้ เอ่อเว้าหยังนำแม่เจอบ่ได้บัดนี้เลยบอกว่าแม่หนูสิกลับเอาเด้อว่าซั่นว่าเพิ่นเลยว่ากินข้าวได้แม่จักคนลูกจังกลับเพิ่นว่าเพิ่นรถเอาอันเอาเส้นนั่นน่ะ ส่งมาให้กำลังสิเอื้อมมือรับเสียงพอสวดมนต์ขึ้นมา เสียงพอดังลั่นขึ้นมาเลย สุโขพุทธานังแล้วเสียงพอเพิ่นดังขึ้นมาบัดนี้สะดุ้งบัดนี้สะดุ้งเฮือกเลยบัดนี้ ว่าซั่นว่า บัดนี้ก็เลย ก็เลย เออเสียงพอกับแม่สวดมนต์บทนี้มันบทหยังว่าซั่นว่า จำได้แต่มันขึ้นว่า รูปังรูปังอนัตตาภิกขเวนะแล้วก็มีมีมีคำว่าอันนี้ล่ะก็เลยมาเอ้ยลูกขึ้นมาบัดนี้ก็เลยมาเปิดหนังสือเบิ่งเอ๊ะลูกลงมาเบิ่งนาฬิกาเพราะแต่สิได้เที่ยงคืนยี่สิบแปดนาที ก็พอบอกยังไงพอหลับบ่ทันแทบแทบสิบ่ทันหลับนั่นล่ะมาเบิ่งนาฬิกาก็เลยมาหาเปิดเบิ่งอ๋อมันอยู่ในบทอนัตตาอนัตตาลักขณสุตตังนี่นะว่าซั่นว่า
อธิตระอธิตปริยยสูตรรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตา
ห้ารถ ห้านั่นแหละค่ะ ก็เลยก็เลย
มันอยู่ในต่อกัน
ก็เลยเอามาสวดจนเท่าคู่มือแต่สวดจนจนแทบแทบจะจะ
เออ
บท
ได้แล้วบ่หนังสือ
อันนี้ ค่ะ
หนังสืออันนี้ได้แล้วบ่
อ๋อมันมีมีอยู่ค่ะมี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 อยู่บ้าน แต่แต่ถ้าอาจารย์ที่เมตตาให้ก็เอาค่ะ
ต่อมาไป
แต่แต่มามีอยู่บทของของเพราะว่าของหลวงปู่ชอบเพิ่นนะคะไปวัดหลวงปู่ชอบเพิ่นมา
เออธรรมจักรแปลอธิตตปริยายสูตรแปล
ห้า ห้า อ่ะ
แล้วก็อนัตตลักขณสูตรแปล
ห้าอันนั้นนะตัว
แล้วที่มีบทเสริมอันหนึ่งอันหนึ่งอยู่ให้
บอกมีบทเสริมอย่างอีกบ่ค่ะ
เออเดี๋ยว ไปอ่านไปแล้วแต่สิมักทั้งสอง
ค่ะสาธุจ้ะนั่นแหละก็เลยอันเนี้ยแต่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะแสดงว่าพ่อกับแม่เพิ่นไปเป็นเทวดาละบ่ว่าซั่นดอกเป็นเทวดาเพิ่นจะแม่มาสวดมนต์ให้ลูกฟังว่าหั่นว่า
เป็นเทวดาพระแห้งแล้วอย่าไปห่วงเพิ่น แม่น
เพิ่นว่าสวดมนต์ให้ฟังกันเนี่ยเนี่ยก็เลยย่ำย่ำย่ำค่อยน้อยเอ่อสวดไอไอไอ ธรรมจักรก็สิต่อตัวนี้เทพสิสวดทุกๆวันพระค่ะตัวนี้สิสวดทุกวันพระ
ต่อสามบทโลด
สามบทเลยบ่ค่ะ
ธรรมจักร อนัตตลักขณสูตรอธิตตปริยายสูตร
อาทิตย์ตายนี่ยาวยาวสวดยากหน่อยนึงค่ะเจ้าค่ะ <laughs> กำลังฝึกกำลังฝึกอยู่กันฝึกว่าท่านคล่องแต่ว่าแต่ว่าอนัตตะ
ธรรมจักรบ่ต้องสวดเต็มเด้อ
ค่ะ
สวดแค่ว่านิโรธธรรมันติพอ
อ๋อบอกค่ะ
บ่ต้องภูมิมานังเทวานังมันยาว
บ่ต้อง อ๋อนี่มันติ
บัดนี้เอาอนัตตลักขณสูตรมาแทนกับอธิตตปริยายสูตร
อ๋อจังไว้ยาว
มันจังบ่ยาวให้ตัดอันนี้เพิ่นแต่งเสริมเด้เทวดาทั้งหลายได้ยินเสียงสนสู้สองสาธุการเข้าสู่จาตุม
อืม อ๋ออ๋อพวนเอาจตุมหาธิกามนอะไรมันเป็นเสริมหรอกค่ะเอาตอนนั้นตอนนั้นเสริมค่ะ
เออจังไล่ขึ้นไล่ขึ้นไล่ขึ้น เฮาเฮาตัดออกก็ได้เฮาเอาหัวใจมันโลด
อ๋อ อืมจังบ่ยาวเนาะค่ะ
จังบ่ยาวไปซะมันยาว
เออจังบ่ยาวเพื่อว่าเฮาสิเอาบทนี้
เอาบทนี่สอน
สอนเข้าไปใส่
อ่า
นั่นแหละอันมันยาวเด้อันต่างๆภูมิมานั่งเทว่านั่งมันก็
แม่
เออแม่นอยู่
ยาวบ่แห้งแล้ว
ยาวแล้วก็อนัตตาก็ยาวอีก
แม่นอยู่
ยาวอีก
บัดนี้อนัตตาก็ยาวอีกบัดนี้เดี๋ยวนี้อติตาแห่งยาวกว่าอนัตตาอีกบัดนี้
เออ <laughs>
ยาวและยากกว่าน้ำพร้อมบัดนี้
ฟังนำตี้
ค่ะ
บัดนี้สวดมนต์นำด้วย
ค่ะ
สวดมนต์นำอัน
ค่ะ
เวลา สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ นนี่
เออแม่นอยู่
สวด
เราไลฟ์สดตัว
นี่สวดมนต์ออนไลน์ไลฟ์สดตลอดนี่นี่อยู่ในนี่
เออแล้วกด ติดตามเพจเพิ่นแหม
เขาสิบอกเขาสิบอกดอก
ต้อง ต้องมาฝึกอีกนานกับพระอาจารย์
ว่าได้ฝึกดอกว่ามันเป็นอยู่แล้ว
พระอาจารย์จะว่าพระอาจารย์จะว่าได้อยู่แต่บ้านหัก กระยกลิ้นนำบ่ทันเจ้าค่ะ
สวดเร็วบ่
<laughs>
กระยกลิ้นนำบ่ทันเจ้าค่ะต้องไปฝึกต้องไปฝึกต้องไปฝึกค่ะต้องไปฝึก
แต่สร้างมันน่าเอาอยู่ในใจนำ ว่าว่าถ้าสี่ไปสี่ไปสี่ไปท่านก็ได้ดอก
ที่ท่านก็ได้บ่เจ้าค่ะ
สี่สี่ทันอยู่จ้ะ
เออ
อ๋อที่ท่าน
สี่ทันอยู่
สี่
ก็หัว
แต่ว่าปากมันบ่ทัน
ท่านก็ได้นะ
บ่ค่ะ
ได้
อ๋อ
ที่แรกมันมันก็คอยหึมหึมไปนำก่อนแล้วมันบ่บาปดอกเราฝึกหัดไป
อ่าค่อยขึ้นไปก่อน บ่ค่ะบ่ค่ะ
อืม
คือคือมันได้อยู่หักมันหักบ่ทันอาจารย์นะคะบ่ทันแมนค่ะ
มันบ่ทัน อยู่นี่เขาสวดเร็ว
แมนค่ะ
แม่นแม่นอยู่จ้ะ
เพราะว่าเขาสวดหลายสวดยาวเขาก็เลยต้องเร็ว
ไปอุดรก็ไหวจังซี่แหละค่ะไปอุดรก็ไหวแบบนี้
อืม เงี้ยแบบนี้แหละ
อันเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกว่าอ่าพระอาจารย์พงษ์บอกว่าอยู่สักวันเพิ่นว่าอันอันอันนี้อยู่สักวันเพิ่นว่าบอกโอ้ย
ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ไอ้ไปสวดเป็นมือเป็นมือเป็นมือน่ะ
เออแม่นอยากได้
เออ
อ๋อแต่ละ
ใบเป็น
เออ
วันแต่ละวันอ๋อ
มือ
เออมันมันมันบ่ได้ซ้ำกัน
แต่ละวันแต่ละวัน จังบ่ซ้ำอืม
มือแรกธรรมจักรอธิตะอย่างนี้นะมือที่สองสวด
บ่ต้องไป อ่า ค่ะ
โอ้เพิ่นบ่แม่นมื้อเดียว
บทไอ้ อเสวนามือที่สามสวดไอ้
บ่แม่นบ่แม่น
ไอ้อิหยังล่ะไอ้ บทไอ้ อากาลวัตตาสูตรจังซี่นะ
อ๋ออ๋อกาลวัตตสูตรนั่นก็สวดสวด
มันมันมันเป็นหลอกเป็นหลอกเป็นหลอกของมัน
กาลวัตตานั่น
บ่ บ่ได้สวดอย่างเดียวมันก็มันก็เวียนของมันเอง
อืม อ๋อเวียนเอง
โอ
เออ้รอบรอบมันนี่ส่วนนี้มันนี่ส่วนนี้เป็นรอบของมัน
อ๋อ กาลวัตตานี่ข้าน้อยสิสวดเฉพาะวันพระใหญ่เดือนละเทื่อค่ะตัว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 กาลวัตตสูตร
นั่นแหละสวดไปโลดอัน
อ๋อสวดไปโลดบ่ค่ะมันสิวนอยู่นี่นี่
มันสิวนอยู่ในหันเองแหละจังว่า
อื ม
ถ้าเขามีเวลาสวดมนต์นำเพิ่นก็น่าก็เปิดเอาโลด
เออเปิดโลดมา
จ้ะ
เออเพิ่นไล่สดอัน
วันใดสด
สวดมนต์ทุกมื้ออยู่ไหม
อ๋อ
เขาสวดมนต์ออนไลน์กันทุกมื้อ อันพวกนั้นเขาก็เหน็บหูเขาได้ส่วนพวกเขาทำงานว่าเขาก็ว่าไปในท้องเขาเลย
อ่า อ่าอ่า กะสิถึงได้บอกทำดีไงว่าทำดีบ่ต้องไปถ้าทำดีว่านั่งบ่ได้จังซี่เฮาก็ทำได้ได้ทำแล้วพี่ถึงได้บอกให้ฟังไปทำงานไปกวาดบ้านไปล้างจานไปเฮ็ดได้เมิดนั่นแหละได้เมิดนั่นแหละได้บอกไงอืม
เออแม่นอยู่ ก็ ก็สวดมนต์สวดหยังนี่ล่ะ แต่ว่าอั่นไปทำบุญนำกันนั่นแล้วเรานั่งนิ่งเป็นสองสามชั่วโมงเลยฉันน่ะนั่งได้แป๊บเดียวฉัน โมทนา
<laughs> เออ
ไปหายางก็งอกได้ยังเดียวไป
อืมอืม
ไม่แต่เรายาง
นั่นแหละเอา
อืม
ไว้ผู้ละเล่มแล้วมันจะมีเป็นล็อกเป็นล็อกของมันเดี๋ยวเขาจัดตารางสวดนะเพิ่มตาราง
อืม เออ
จ้ะ
เออจะตารางสอดไว้
สวด
จ้ะตารางสวดเออมันง่ายดีเนาะจ้ะ
เรียบร้อยเออเฮาก็เปิดเบิ่งง่ายดีเออ
มันง่ายดี มื้อนี้มีนี่มีเขาบอกหน้าหนังสือพร้อม
อ๋อจ้ะ
จะเปิดเลี่ยงไปน้ำเขา
อืม อ๋
เออแม่นอยู่ง่ายดี
โลดแล้ว
อ
อืม
อืมบ่ต้องไป
เดี๋ยวให้อัน
นานนั่นนานนี่
บ่ได้งมเศร้าดอก
แม่นค่ะแต่มันจะงงพอเปิดอ้าวเพิ่นไปฮอดไสแล้วฮอดไสแน่ว่าอ่าก็
ฮอดไสแล้วนอนนี่ฮอดไสแล้วนอนนี่บ่ได้งมเศร้าดอก
แม่นค่ะเออสาธุกับพระอาจารย์
ฉันฉันงมเสาอยู่ติ
อืม
เป็นเฒ่าตาอันนี้สวดที่หนึ่งก็หาจักหาเว้นจักหา
กะ
อุปกรณ์
เครื่องมาขึ้นในส่วนนั้นเพิ่นก็คือ หูอยู่บทนี้ได้อยู่แต่หักกระดกลิ้นบ่ทันค่ะ <laughs> บอกบอกบอกอาจารย์ตรงๆสิแหละค่ะบอกตรงๆสิ
เออ นั่นแหละฝึกหัดไปเลย
ต้องไปฝึกต้องไปฝึก เพราะว่ายามไปทางพุ่นเพิ่นก็เร็วคือกันทางอุดรไวคือกันสวดไว
สวดหลาย
ค่ะ
อืมแม่นดูมันสวดหลาย
สวดอะไรเพิ่นสิสวดซ้ามันก็บ่ได้แม่นอยู่เข้าใจอยู่ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
มันก็เลือกต้องไว้นำ สวดช้าบ่ได้ สองชั่วโมงก็บ่แล้วอยู่นี่
แม่นค่ะ
เออ
มีแต่บทยาวๆ
สวดอันนี้แล้วปุ๊บนี่จังน้อยหมู่ก็มาถาฟังธรรมฟังนั่งภาวนา
เออแม่นอยู่
ฮ่า
แม่นบ่ล่ะ
เพิ่นก็เลยเฝ้า
ฮ่าเพิ่นก็ต้องสวดเร็ว
เร่งรัดใช้เวลามันนำ
อืม
สี่ทุ่มก็เลิกจังซี่นะ
ฮ่า
ว่าสี่ทุ่มเลิก
เพราะต้องต้องไปฝึกให้ให้ไวไว้ ไปไปฝึกตามให้ไวไว้
เออ
ไปเดี๋ยวเขาจะได้ไอ้นี่
นั่นแหละเขา นั่นแหละเขามีตารางไว้ให้อยู่แล้วพอดีแล้วบ่ได้บ่ได้ไปยากเลยอ่านเอาใน
ค่ะค่ะ ค่ะ
เจ้าอันให้น้องเพิ่นพุด
ดีค่ะดีค่ะ